สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำกาละแมใบเตย หรือว่าขนมกวนใบเตยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แม่ปุ้ยทำขายค่ะ กาละแมของเรานะคะออกมาเหนียวนุ่มหนึบ แล้วก็หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำใบเตยเข้มข้นเอาไว้ใส่ขนมกาละแมของเรานะคะ โดยปุ้ยใช้ใบเตย 300 กรัมค่ะ น้ำเปล่า 2 กิโลครึ่งนะคะ หรือว่า 2,500 ml ค่ะ เราก็นำใบเตยมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็ ปั่นให้เขาละเอียดค่ะ โดยปุ้ยจะแบ่งปั่นทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ พอปั่นใบเตยจนละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็นำใบเตยมากรองเอากากออกค่ะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆบีบเอากากออกนะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแล้วค่ะ เราจะใช้น้ำใบเตยในการกวนทั้งหมด 2 กิโลกรัมนะคะ กาละแมสูตรของแม่ปุ้ยจะใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ เราใช้น้ำตาลมะพร้าวทั้งหมด 3 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียว 3 กิโลกรัมค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้ตาใบหยกนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ แล้วนี่ก็คือหัวกะทิคั้นสดนะคะ ปุ้ยใช้ทั้งหมด 2 กิโลกรัมค่ะ ปุ้ยซื้อมาจากร้าน ขายกะทิคั้นสดในตลาดสดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือหางกะทิค่ะ เราใช้หางกะทิทั้งหมด 8 กิโลกรัมนะคะ เวลาเราไปซื้อหัวกะทิเนี่ยเราสามารถขอหางกะทิเท่าที่เราอยากได้ได้เลยนะคะ ทางร้านเขาจะจัดให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่หางกะทิลงไปในกระทะก่อนค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดแก๊สนะคะ เราจะผสมส่วนผสมให้เข้ากันก่อนแล้วเราค่อยเปิดแก๊สกวนค่ะ เพื่อที่แป้งเนี่ยเขาจะได้ไม่ไหม้นะคะ แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ พอใส่หางกะทิลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็เติมหัวกะทิลงไปเลยค่ะ ข้อดีของการใช้กะทิสดนะคะ กาละแมของเราเนี่ยจะออกมาหอมอร่อยหวานกะทิแบบธรรมชาติเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ 2 กิโลกรัม แล้วก็แป้งข้าวเหนียวค่ะ เราจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ 3 กิโลกรัม วันนี้ปุ้ยใช้แป้งข้าวเหนียวแบบถุงละครึ่งกิโลนะคะ เราก็ใช้ทั้งหมด 6 ถุงค่ะ อย่างที่ปุ้ยบอกไปนะคะว่าไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ ใครสะดวกเป็นยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ขอแค่ให้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมแป้งกับน้ำกะทิของเราให้เข้ากันเลยนะคะ ต้องคนให้ทุกอย่างเป็นน้ำหรือว่าเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ อย่าให้แป้งเป็นก้อนนะคะ เพราะว่าถ้าแป้งเป็นก้อนเนี่ยไปโดนความร้อนแล้วเนี่ยเราจะแก้ไม่หายเลยนะคะ กาละแมร์ของเราจะไม่ออกมาเนื้อเนียนนะคะ จะออกมาเป็นก้อนๆเลยค่ะ พอผสมได้ที่แล้วนะคะ ปุ้ยก็จะเติมสีเขียวลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ โดยปุ้ยจะใส่ทั้งหมด 3 ฝาค่ะ หากใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าปุ้ยทำขาย ปุ้ยต้องการความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้เราเปิดแก๊สแล้วนะคะ เราจะกวนด้วยไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้ากวนไฟแรงเกินไปเนี่ย เดี๋ยวไหม้ที่ก้นเราจะแก้ไม่หายนะคะ หลังจาก1ชั่วโมงผ่านไปนะคะ แป้งก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เขาก็จะเป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเติมแล้วก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาจะละลายไปเองค่ะ เหตุผลที่ปุ้ยใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีความหอมมากกว่าน้ำตาลทรายนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายเนี่ยก็ใช้ได้ค่ะ แต่ปุ้ยแนะนำว่าน้ำตาลมะพร้าวจะอร่อยกว่านะคะ ค่อยๆเติมค่อยๆกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ข้อสำคัญก็คืออย่าหยุดกวนเป็นเวลานานนะคะ เพราะว่าถ้าเราหยุดกวนเป็นเวลานานเกินไปเนี่ย เดี๋ยวที่ก้นจะไหม้นะคะ เขาจะขึ้นมาเป็นไตๆนะคะ แล้วก็จะแก้ยากมากเลยค่ะ เพราะว่าแป้งข้าวเหนียวเนี่ยเขามีความเหนียวนะคะ เราก็ต้องตักทิ้งเสียเวลาค่ะ ขนมกวนเนี่ยขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะคะ แต่คือต้องใช้เวลานานมากนะคะ กระทะนี้แม่ปุ้ยกวนทั้งหมด 5 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าใครไม่ค่อยมีแรงนะคะ แนะนำให้ซื้อกินดีกว่าค่ะ <laughs> หลังจากที่ผ่านไป 3 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้กาละแมร์ที่เหลวประมาณนี้ค่ะ อย่างที่ปุ้ยบอกไปนะคะว่าอย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะมีเป็นเม็ดดำๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่ก็ไม่เยอะมากค่ะ หลังจาก 5 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราก็จะได้กาละแมร์ที่เหนียวแบบนี้เลยนะคะ สังเกตนะคะว่าเนื้อกาละแมร์เนี่ยเขาจะมีสีใสมันวาวมากเลยนะคะ แล้วก็เหนียวแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถาดผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำไปแพ็กเกจนะคะ โดยถาดที่เราจะนำมาใส่กาละแมร์นะคะ ให้ทาน้ำมันให้ทั่วถาดก่อนนะคะ เพราะว่ากาละแมร์เนี่ยเขาจะเหนียวมาก เวลาเรานำกาละแมร์ไปแพ็คใส่บรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยจะได้ตักเขาออกง่ายๆนะคะ สูตรนี้จะทำกาละแมร์ออกมาได้ทั้งหมดประมาณ 11 กิโลกรัมนะคะ โดยแม่ปุ้ยขายกิโลละ 200 บาทค่ะ อันนี้คือเราทำคลิปให้ดูนะคะ วิธีการกวน โดยปกติแล้วที่บ้านปุ้ยมีเครื่องกวนนะคะ เราก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ เพราะว่าถ้ากวนอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยไม่ไหวนะคะ ปวดแขนมากๆเลยค่ะ พอกาละแมร์เย็นแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะมาตักใส่กล่องค่ะ โดยที่ปุ้ยจะทำกล่องละครึ่งกิโลกรัมนะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกับลูกอมก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เราจะดีไซน์ออกมาเลยนะคะ แต่ชั่งเป็นครึ่งกิโลกับกิโลอย่างเงี้ยคือทำง่ายค่ะ แม่ค้าขี้เกียจ <laughs> สูตรนี้อร่อยมากจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากทานนะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งลิงก์ไลน์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ กาละแมร์ไม่เสียง่ายนะคะ สามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ เราก็จะโรยงาคั่วนะคะ ลงไปเพื่อความอร่อยมันนะคะ แล้วก็เพื่อความสวยงามค่ะ เราจะใช้เป็นงาขาวหรือว่างาดำก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝากล่องค่ะ กล่องนี้ปุ้ยก็ขายกล่องละ 100 บาทนะคะ อย่างที่ทำให้ดูข้างต้นนะคะ กล่องละ 100 บาทเนี่ยถือว่าถูกมากเลยนะคะ โดยปกติทั่วไปถ้าเขาทำเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนลูกอมนะคะ เขาจะขายกันอยู่ที่กิโลละ 350 บาทค่ะ จากนั้นก็แปะแพ็กเกจจิ้งของเราให้ดูสวยงามน่าทานนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ